สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดดีๆ จากหนังสือ พลังแห่งการไม่ใส่ใจกัน คือจะเปลี่ยนการคิดมากเนี่ยให้เป็นการให้ความสนใจกับตัวเองมากขึ้น เพื่อหาความสุขง่ายๆในชีวิตประจำวันดูนะครับ เนื้อหานี้น่าจะเหมาะกับคนที่อยากเข้าใจวิธีรับมือกับความคิดตัวเอง หรืออาจจะเพิ่งเริ่มสนใจเรื่องจิตวิทยาเบื้องต้นอะไรแบบนี้ เอาล่ะครับ เรามาลองแกะประเด็นนี้กันดูเลยดีกว่า เออเรื่องแรกที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ คนเราเนี่ยเจอเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ แต่กลับรู้สึกต่างกันได้ มีทั้งคนที่แบบใส่ใจกับอีกคนที่ดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่
ใช่ค่ะใช่ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็สะท้อนนะคะว่าความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องของมุมมองส่วนตัวจริง
ครับผม แต่แน่นอนว่าการมีความสุขมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วแหละเนอะ
ๆ อืม จริงค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้ก็คือ ความแตกต่างที่ว่าเนี่ยมันมักจะขึ้นอยู่กับว่าเราเอาใจเราไปผูกไว้กับช่วงเวลาไหนเป็นหลักนะคะ มันจะมีหลักๆอยู่ 3 แบบ คืออนาคต พวกนี้ก็จะกังวลถึงเรื่องร้ายๆที่แบบยังไม่เกิดไงคะ
ตกกังวลไว้ตอน
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็อดีตที่มักจะวนเวียนอยู่กับความเสียดายแบบรู้งี้ทำแบบนั้นดีกว่าอะไรแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายคือปัจจุบันค่ะ ทีนี้คนที่ไม่ค่อยคิดมาก หรือคนที่จัดการความคิดตัวเองได้ดีหน่อยนะคะ เขามักจะยึดปัจจุบันเป็นหลักเลย คือเขาจะโฟกัสกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ตรงหน้า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็คือผ่อนคลาย มีความสุขกับช่วงเวลานั้นๆไป
มันอยู่กับณตอนนั้นจริง
ใช่ค่ะ แล้วหัวใจสำคัญของการทำแบบนี้ได้นะ คือการลงมือทำในสิ่งที่พอจะควบคุมได้ แล้วก็ปล่อยวางความกังวลที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะการจมอยู่กับสิ่งที่ยังไม่เกิดหรือที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยมันบั่นทอนพลังงานเราเปล่าๆเลยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ คือดึงตัวเองกลับมาอยู่กับความเป็นจริงตรงหน้าให้ได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าความคิดมันวนเวียนมากๆ จนรู้สึกเหมือนสมองมันตื่นตระหนก หรือที่เขาเรียกกันว่าแพนิคนะครับ มันพอจะมีวิธีจัดการที่หนังสือแนะนำไว้ไหมครับ แบบง่าย
มีค่ะ มี เป็นเทคนิคที่ช่วยจัดระเบียบความคิดได้ดีทีเดียวเลยนะคะ มี 5 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ขั้นแรกเลยนะ ลองเขียนเรื่องกังวลทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวเราออกมาให้หมดก่อน
ๆอ๋อเหมือนเทความคิดออกมาให้เห็นภาพรวมก่อนใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ จากนั้นขั้นที่ 2 นะคะ ก็คือแยกแยะเรื่องที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้ออกไปเลย เรื่องพวกนี้เก็บไว้มันก็รกสมองเปล่าๆเนาะ
ครับครับตัดทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ ขั้นที่ 3 ก็คือจัดลำดับความสำคัญเรื่องที่เหลือ ว่าเรื่องไหนเรากังวลมากสุดไปน้อยสุด
โฟกัสเรื่องสำคัญก่อน
ถูกต้องค่ะ แล้วขั้นที่ 4 ก็มาคิดว่าจะจัดการกับเรื่องที่เราพอจะทำอะไรได้เนี่ยอย่างไรบ้าง วางแผนเล็กๆ น้อยๆ และสุดท้ายขั้นที่ 5 เมื่อจัดการเรื่องไหนได้แล้วนะ ให้ลบเรื่องนั้นออกจากรายการไปเลยค่ะ
อ๋อ เคลียร์ไปทีละอย่าง
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการเคลียร์งานในหัวทีละอย่างทีละอย่างไปเลย มันจะรู้สึกโล่งขึ้นเยอะ
ฟังดูเป็นระบบดีจังเลยนะครับ ช่วยให้เห็นปัญหาชัดขึ้น แล้วก็รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหน ทีนี้มันมีอีกมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องการจัดการความกังวลที่มันเกี่ยวกับคนอื่น หรือสังคมรอบข้างเรานี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็สำคัญ ถ้ามองในภาพใหญ่ ๆ นะ ชีวิตคนเราเอาจริง ๆ มันสั้นกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ การเสียเวลาไปกับการคิดเล็กคิดน้อย กังวลว่าใครจะมองเรายังไง ใครจะคิดอะไรเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ บางครั้งการเลือกที่จะไม่ต้องใส่ใจเรื่องบางเรื่องไปบ้าง ก็ทำให้ชีวิตเราเบาขึ้นเยอะเลยนะคะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดมากเลย คือบทสนทนาส่วนใหญ่ที่เรากังวลกันนักหนาว่าแบบ เอ๊ะ พูดอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือคนอื่นจะคิดยังไงกับคำพูดเรานะ จริงๆ แล้วนะคะ มันถูกลืมไปเร็วมากเลยค่ะ น้อยคนมากที่จะจำรายละเอียดได้หมด
จริงด้วยสิครับ พอคิดแบบนี้แล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยฮะ เราเองก็ลืมเรื่องคนอื่นเหมือนกันนี่นา
ใช่ไหมล่ะคะเหมือนที่เราเองก็ลืมบทสนทนากับคนอื่นไปนั่นแหละค่ะ
แล้วเรื่องที่กังวลว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบเราล่ะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนคิดมากเจอบ่อยเหมือนกันนะผมว่า
อันเนี้ยหนังสือเขาแนะนำว่านะคะ การมีเพื่อนหรือใครสักคนที่เราคุยด้วยแล้วสบายใจจริงๆอะค่ะ แค่คนเดียวก็ได้นะ มันช่วยลดความคิดฟุ้งซ่านตรงนี้ไปได้มากเลย หรือบางทีความกังวลมันเกิดจากที่เราไม่กล้าถามในสิ่งที่มันคาใจเราอยู่
อืม อืม
การรวบรวมความกล้าถามออกไปตรงๆเลยเนี่ย มันมักจะช่วยให้เรื่องกระจ่างขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องเก็บมาคิดต่อเองให้ปวดหัวไงคะ
อ๋อ คือเคลียร์ไปเลยดีกว่าเก็บมาคิดเอง
ใช่ค่ะ ชัดเจนไปเลย แล้วถ้าเจอคำพูดแย่ๆ จากคนที่ไม่ชอบเราล่ะครับ ควรรับมือยังไงดี อันนี้ก็น่าสนใจ
ครับครับ อันนี้ก็น่าคิด
วิธีที่ดีที่สุดที่หนังสือแนะนำนะคะ อาจจะเป็นการไม่ต้องไปข้องแวะ หรือไม่ต้องไปตอบโต้อะไรเลยค่ะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไป เราไม่จำเป็นต้องเอาคำพูดหรือพลังงานลบๆของคนอื่น มาใส่ใจหรือมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราเลยค่ะ เสียเวลาเปล่าๆ
อืม ไม่ต้องไปให้ค่าว่างั้นเถอะ สุดท้ายครับ มีอีกเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ และก็ทำให้คิดมากได้เหมือนกัน คือการเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จ ความก้าวหน้าอะไรผมนี้
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากๆเลย การเปรียบเทียบแบบนั้นเอาจริง ๆ แทบไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะคะ เพราะว่าเส้นทางชีวิตหรือบริบทของแต่ละคนมันต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ การที่เราไปโฟกัสที่การใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข น่าจะมีความหมายแล้วก็สร้างสรรค์กว่าเยอะเลย ดีกว่าไปเปรียบเทียบที่มันบั่นทอนกำลังใจตัวเองเปล่าๆเนอะ
ครับผม สรุปแล้วหัวใจของการไม่ใส่ใจในความหมายนี้เนี่ย มันไม่ใช่การเมินเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่เป็นการเลือกที่จะดึงโฟกัสกลับมาที่ปัจจุบัน ให้ความสำคัญกับความรู้สึก และความสุขของตัวเราเองเป็นอันดับแรก
ถูกต้องเลยค่ะ คือการเลือกใช้ชีวิตให้สบายใจขึ้น จัดการความกังวลอย่างเป็นระบบ รู้ว่าอะไรสำคัญจริง ๆ อะไรปล่อยผ่านได้บ้าง แล้วก็หันมาใส่ใจกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริง ๆ ณ ตอนนี้ดีกว่าค่ะ
ครับผมถ้าเนื้อหาแบบนี้เป็นประโยชน์และน่าสนใจนะครับ ช่วยให้เข้าใจตัวเองแล้วก็คนรอบข้างมากขึ้น ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Knowable or Not รู้ไว้ใช่ว่ากันไว้นะครับ เราจะมีเนื้อหาน่าสนใจแบบนี้มาคุยกันอีกเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ